อะไรนะ หนูไม่รู้ทำไมอ่ะ
ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านพิจิตร บุญทัน ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งห้าท่านนะครับ ท่าน ประกรณ์มุ่งเจริญพร ท่านเป็นผู้แทนราษฎรของจังหวัดสุรินทร์ในเขตการเลือกตั้งที่หนึ่ง ท่านเรืองวิทย์พุทธนาพงศ์ท่าน ล้ำเลิศ บัวพัฒนาโชติท่านเป็นผู้แทนราษฎรของจังหวัดสุรินทร์เขตการเลือกตั้ง ที่หก ท่าน ทั้ง ที่มาจาก ทั่วทิศของประเทศไทย นักท่องเที่ยว ที่มาจากต่างต่างประเทศ ด้วยความเคารพอย่างยิ่งทุกท่านนะครับ กับผมนายทรงศักดิ์ ทองศรี ในฐานะรัฐมนตรีช่วย ว่าการ กระทรวงมหาดไทย จากท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านอนุทินชาญวีรกูล มอบหมาย ให้ผมมาทำหน้าที่ งานที่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับที่เรียกว่างานช้าง ในวันนี้ นะครับ ก่อนอื่นนั้น ผมในฐานะ กับการ จัดการแสดงของ ช้างนะครับซึ่งเป็น สัญลักษณ์ ทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ ประทับใจแล้วก็เห็นที่เป็นมหัศจรรย์นะจาก พิธีกร อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ พี่น้องทั้งหลายครับ จังหวัดสุรินทร์บ้านเรานี่จะถือเป็นเมืองเก่าแก่ นะครับที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมา ยาวนานนะครับบรรพบุรุษของเราชาวสุรินทร์เนี่ยเรียก ตัวเองนะครับเมื่อกี้ยัง เห็นผู้แทนสุรินทร์ ท่านหนึ่งนะครับท่านประกามาศ จะเลยเอ่ยนามคนนี้ไปด้วยนะครับ อันนี้เหมือนหลานสาวครับ สาวกุยนะ น่ารักมากก็บ้านเรานี่ถือว่าเป็นพื้นเพ นะครับ บอกว่าเชื้อสายแต่จริงของคนไทยนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็พูดเป็นภาษาเขมร นะครับบาง อำเภอก็จะพูดเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่ง เรียกว่า กุย นะครับมีภาษาลาวนี่เล็กน้อยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะพูดกุยกุยอย่างที่ผมทักทายนี้นะฮะจุงกะ แรมทรายเนี่ยเป็นภาษา ด้วยนะนะครับถ้าเป็นสงกรานต์สวัสดีไม่ว่าโอนนี่ก็เป็นภาษาเขมรนะครับอันนี้ก็ คนที่เลี้ยงช้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อสาย เป็น ชาติพันธุ์ หนึ่งของคน ที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็น ความ ที่ถือว่าเป็น จะเรียกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหม นะครับเป็นอัตลักษณ์เป็นจุดขายนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งหลายเวลามาที่สุรินทร์บ้านเราเนี่ยก็จะมีความผูกพันนะครับแต่ว่าก็มีคำกล่าวบ้างนะครับบอกว่ามาสุรินทร์ต้องอะไรนะ มาสุรินทร์อะไรนะ มามาสุรินทร์ตรงนี้เราไม่กินสุราแล้วเพราะเรามาดูช้างเพราะว่าเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะครับแล้วเราก็มีการจัด งานยิ่งใหญ่อย่างนี้มาทุกปีทุกปีนะครับแต่ละปีก็ ก็เป็นภาระบ้างนะครับทราบจากท่านสสปกร นะครับท่านบอกว่า มีช้างประมาณสาม ร้อยกว่าเชือกนะครับก็มีการดูแลจาก ส่วนราชการ สองส่วนด้วยกันนะครับมีองค์การสวนสัตว์ก็ช่วยมาต่างๆและกลับมาสู่บ้านเกิดนะครับมาสู่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิด เมืองซึ่งมี ช้างมากที่สุดแต่ว่าเราก็ต้องพยายามที่ทำยังไงให้ช้างกลับมาแล้วเนี่ยได้อยู่ได้นะครับไม่เป็นภาระนะครับก็ทราบว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็สนับสนุนไป เป็นค่าเลี้ยงดูเนี่ยประมาณ ตัวละหมื่นสองพันบาทนะครับต่อเดือนนะครับองค์การสวนสัตว์เองก็ช่วยมา ทุกทุกปีประมาณหมื่นเศษนะครับส่วนที่เหลือนี่ก็ เป็น เรื่องที่เราต้องหาการสนับสนุนจากภาคเอกชนคนไทยและชาวต่างประเทศมาเที่ยวเยอะนะครับโดยเฉพาะงานช้างทราบว่าเดี๋ยวนี้โรงแรมที่พักเต็มนะครับก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ให้ความกรุณาแล้วก็มาช่วยกันนะครับสนะครับก็ถือว่าเป็นจุดขายจุดเด่นอย่างหนึ่งที่จะทำให้ จังหวัดสุรินทร์ของเรานั้นนะครับสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม นะครับจากการท่องเที่ยว นะครับการท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับพี่น้องทั้งหลายนะครับทั่วโลกเนี่ยเขาใช้การท่องเที่ยวนำหมดนะครับถ้าการการท่องเที่ยวเติบโตเนี่ยรายได้เศรษฐกิจฐานรากบ้านเราก็จะเติบโตไปด้วย สุรินทร์เป็นนอกจากเมืองช้างก็จะเป็นเมืองผ้าไหมนะครับผ้าไหมที่ใส่อยู่นี้ก็เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่คนเห็นคนใส่ผ้าไหมอย่างนี้รู้เลยนะครับ เป็น ผ้าไหมที่มาจากจังหวัดสุรินทร์ นะครับเป็นผ้าไหมที่สวยงามอันนี้ก็คือจุดเด่นที่ สามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องบ้านเรานอกจากสินค้าโอท็อปทุกหลายอย่างครับความจริงผมจำได้ที่สมรภูมิก็จะมีเรื่องของ การละแม นะครับมีมีมีอะไรอย่างแต่คนสุรินทร์เป็นคนเก่ง มีข้าวอินทรีย์ข้าวมะลิหอมนะครับซึ่งเป็นข้าวที่มีรสชาติในการ ในการหุงเนี่ยนะครับ หอมแล้วก็เป็นที่ถูกตาถูกใจของ คนไทยและชาวต่างประเทศนะครับ และในปี สองพัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นี่นะครับองค์ท้าวคณะรัฐมนตรีมีการจัดการแสดงช้างเนี่ยนะครับบัตรกับวิถีชีวิตของชาวสุรินทร์ที่มีต่อช้างในทุกๆด้านนะครับ ก็จะมีการแสดงผมเห็นก็ตื่นตาตื่นใจเลยว่าหลังจากประธานกล่าวจบแล้วก็การแสดงก็จะเกิดขึ้นนะครับนะครับ รวมทั้งการชมวิถีชีวิตของชาวสุรินทร์ที่มีต่อช้างทุกด้านนะครับทุกด้านรวมทั้งชมความน่ารักของช้างผ่านการแสดงที่สวยงามตระการตา ช้างและผู้แสดงพร้อมแล้วนะครับ ผมขอเปิดการแสดงช้างประจำปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณ ท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะที่ท่านได้กรุณากล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวและกล่าวถึงเมืองสุรินทร์ที่เป็นเมืองที่ทรงคุณค่ายิ่งในฐานะที่เป็นเมืองช้างค่ะ
At this moment, we would like to thank Mister Somsak Thongsri, the Deputy Minister of Interior, to preside over the opening ceremony, as well as talking about Surin fragrance rice, Surin elephants, and all the good things that Surin province has.
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้พร้อมด้วย เราจะเห็นความสง่างามนะคะของ ทั้งท่านทรงศักดิ์ทองศรีนะคะที่เป็นลูกหลานของเราชาวจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยท่านพ่อเมืองสุรินทร์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทันท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่านนุจรินทร์บุญทันพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการท่านสสนะคะและที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะสาวสวยที่รวยความสามารถน้องแพนเค้กเขมนิจจามิกร